ช่างกำลังลองรถค่ะ ซ่อมแล้วก็ต้องลองนะคะ ลองดูว่า ผ่านหรือไม่ผ่าน แก้ไขได้ไหมหรือยังไง ถ้ายังไม่ผ่านช่างก็จะทำให้ผ่านให้ดีค่ะ ก็เลยต้องเอาไปลองนะคะ แสดงว่าผ่านค่ะ ซ่อมเสร็จทุกคันจะต้องมีการลองเครื่องลองการนั่นของจากช่างค่ะ